บทที่สี่ การทดสอบการทำงานนะครับ การทดลองที่หนึ่ง เพื่อทดสอบการจับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นวาง ผลการทดสอบเมื่อรถเข็นขึ้นในพื้นที่ลาดชันความเอียง ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศา พบว่าแผ่นวางสั่นสะเทือนมาก แก้ไขคือ บันทึกค่าจับความเร็วเซ็นเซอร์ เพื่อให้เซ็นเซอร์จับความเร็วได้ช้าลง จากเดิมที่จับเร็วเกินไป ผลลัพธ์ที่ได้คือ แผ่นวางมีความนิ่งขึ้น แต่ระบบโซ่ตึงจึงทำให้เกิดการกระชาก
การทดลองที่สองนะครับ ทดสอบความตึงของโซ่ครับ ปัญหาคือโซ่ที่มีความตึงจนเกิดการกระชากทำให้แผ่นวางไม่นิ่งครับ แก้ไขคือติดตั้งลูกกลิ้งดันโซ่เพื่อให้โซ่สามารถให้ตัวได้ในจังหวะการดึงครับ เพิ่มความยาวของข้อต่อโซ่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือลดการกระชากของโซ่ได้ดียิ่งขึ้นครับ แต่การเคลื่อนที่ของรถยังไม่มีความนิ่งมากพอครับ
สำหรับการทดลองที่สามนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จากการทดลองที่สองก็คือ การเคลื่อนที่ของรถเข็นยังไม่มีความนิ่มพอนะครับ การแก้ไขของทางกลุ่มก็คือเปลี่ยนยางรถนะครับ เป็นรุ่นที่สามารถเติมลมได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ รถมีการเคลื่อนที่ที่นิ่งและนิ่มนะครับ พร้อมที่จะใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงานนะครับของรถเข็นนะครับ อันนี้เป็นการวางของแบบสองฝั่งนะครับ เป็นการเข็นรถขึ้นนะครับ ในพื้นที่ความเอียงที่ สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการวางของแบบไว้ข้างหลังนะครับ ก็จะเห็นว่ารถนี่นิ่งมากขึ้นนะครับ เมื่อมีการแก้ไขตัวยางนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมข้อต่อโซ่นะครับ
เออสวยว่ะอันเนี้ย
โอเคครับ ทางกลุ่มก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ